นี่นะคะ ยามเช้านะคะก็พาคนสวยนะคะ เดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ
อาโบ
คนสวยเดินไวมากเลยนะคะ รถคนสวยดูรถด้วย
โอ้ย
เราปลาสดเลยนะ ดูดโอพี่ไปเลย
คนสวยได้ยินเสียงน้องวัวร้องนะคะหูกลาง ไม่ต้องกลัวค่ะคนสวย
คืนตลอดทางเลย บ้า รู้มันวะ เอ้ามันรู้อีกมันเคยไปเลยแม่นั่น
อู้ทำไมรีบจัง อู้ เบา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 
โอ้ย นี่ ว่า
เบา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 ค่ะ โอ้โห
โอ้ย เย้ โอ้ย อีบวน
นู่ ดูนะคะ ดูนะคะรีบเลยนะคะ
ไม่เด้อไม่เด้อ
โอ้โหโห
ต้องใจมอเลย
<laughs>
ที่ทายไปแบะว่า
สวัสดียามเช้านะน้องขวัญพี่เอ็นสวัสดีค่ะ
ต้องเป็นเออ
โอ้ดูนะคะอู้น้องขวัญตัวดำเมี่ยมเลย น้องขวัญอาบน้ำแต่เช้าเลย
จะอีแปะอีกวันเดือนจ้องไว้เลย เป็นโค้งให้ เอ๊ะแม่ ไม่ เอ้า ไป
ดูนะคะ <laughs> อะไรถามข่าวกันก่อน เป็นยังไงบ้างน้องขวัญเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเอ่ย โอ้ย พี่แอน <laughs>
น้องโป้ไม่เก็บขยะตรงนี้บ้างเลยวะ ดูว่า ช่วยปัดดูวะ ฮะ
แหละ
เออกำลังใจ โอ้ยเรื่องนี้นะ
อืม
ไปนี่ดิจะบอกเวลาตะโมไอเราจู้ให้นี่บดดิ มาเยอะมาเยอะเยอะเยอะ มาเร็ว
<laughs>
อีเอ็นมาเร็วมา ต้องที่มา เดินมา มามา เดินมา มา มามามา
อืม
มาเดี๋ยวบนดีเลย ไอ้ เดี๋ยวบันนี่ เป็นไงเด้อไงเด้อ
ตรงนี้คือตุ่มอะไรของน้องขวัญ
อืมอืมอะไรอะไรคะอะไรคะคนสวยอะไรคะ
เฮ้ย ต้องที่มา
น้องขวัญนิ่งมากเลย
มา
น้องขวัญ
มา มาวิ่งมา มามามา มา
น้องขวัญมีงูด้วย
เฮ้ยทำทานดิ
ไปถูต้นไม้
แฮกมาได้นะวะ ต้องที่มาไหน
ต้นไม้ขยับไปข้างบน
มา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  มา ต้องมา
ขวัญไม่ไป
มา เก็บเจ้าที่เซ็ตกันได้บ่มาเห็นมา ต้องมามา มา มา มามา
ให้ดองดีให้ดองดี ให้ดองดี
จะนั่ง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 
มาต้องที่มามา มามา มา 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 เลย มา มา
น้องขวัญ
มา
<laughs> โอ้ยโอ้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 
แล้วนี่บิ๊กวันเนอะมั้ย
ขวัญมันทำอะไรอ่ะ ก็ขวัญมันทำอะไร
น้องขวัญทำอะไรจะปีนต้นไม้
ดวน
เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ
นี่
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ